สวัสดียามเช้าครับป้อม เช้านี้มาเจอกันที่ปางช้างกมลาครับ <coughs> มาเจอพาทุกคนมาเจออีกมุมมองของการเลี้ยงช้างครับ อีกมุมอีกแขนงหนึ่งครับผม <coughs> นี่พ่อเท่าครับพ่อเท่า นี่นะครับคุณพ่อทีมงานช้างให้ครับ ผู้ให้กำเนิดทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับผม โกเป้ครับโกเป้อัดมาเต็มเปรี้ยเลยครับมาถึงตั้งแต่เมื่อวาน ตอนประมาณทุ่มกว่าครับตอนนี้ก็ยังลงไม่เสร็จเลยครับ พอดีปางช้างกมลาเราเป็นอยู่บนจอมภูเขาสูงนะครับ ถ้าเกิดว่ารถขึ้นมา เต็มคันขึ้นไม่ไหวครับขึ้นเนินไม่ไหวก็เลย ลงข้างล่างครึ่งหนึ่งครับ ลงข้างล่างครึ่งหนึ่งนะครับสับปะรดลงข้างล่างครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ใช้รถกระบะขึ้นลงไปตอนครับตอนขึ้นมาครับแล้วก็พอได้ครึ่งรถก็เอาขึ้นข้างบนแล้วครับ ตรงนี้ จะไม่ใช่เป็นจุด จุดเอ่อ ไคลแม็กของปางนะครับของ จุดไคลแม็กของปางอยู่ข้างบนครับปางช้างของเราอยู่ข้างบนครับ นะครับตรงนี้ระหว่างทางนะครับระหว่างทางแต่เป็นที่ผูกช้างครับที่ผูกช้าง นะครับ เป็นที่ผูกช้างก็เลยหญ้าก็ลงไว้ ใกล้ๆช้างให้ให้ มากที่สุดครับ นี่พังน้ำทิพย์ครับ <coughs> ช้างแต่ละเชือกอย่างที่บอกนะครับว่า ทีมงานช้างให้คัดมาเป็นอย่างดีครับความงามนะครับความงามทุกสิ่งทุกอย่างครับ ก็ดูแล้วก็ เพลินตาครับ กำลังท้องครับ พังน้ำทิพย์ครับแน่นอนแล้วครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ พังฟ้าใส <coughs> ความพังทองมาอ่ะ เอา กว่าใจนี้ลอกอีตาย เอ้ยนมแข้งมาแล้วแล้วอ่ะ
รอรับปากกามันนอนรับปากกามันแค่
ช่างแก้วเนี้ยนั่นแหละพุ่งก้อนที่เกิดจริงนะเนี่ย เฮ้ย วัน เหล็กกี้เหล็กกี้มาแบบนี้จังมึง กี้มาร้อย <coughs> กินดีจังเหล็กกี้เตีย นี่มึงไงกินอะไรนี่ ไม่ นี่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 ไอ้นี่นี่ก้อนใหญ่แบบนี้นี่ระวังให้ดีนะนี่นี่นี่ก้อนใหญ่เกินแบบนี้ ช้างขี้ไม่ออกช้างทองเออเดี๋ยวออกมา ขี้ไม่ออกเราลวงกันบ่ไป เละเละเป็นตัวไอ้ขี้
มาให้มัด
บางไอ้ควายรังอะควายรังอะ
เออเออเออ
ควายรังอะไม้
นี่พอพอเอ็มนึงเมื่อกับว่ามันมองกันนะ
น้อยไอ้ตีมึงหว่ามึงแขวนน้ำ นี่เนี่ยปล่อยไม่น้ำมัน
นี่แกว่งดิ
ต้องแขวนต้องดู
นี่มันแกว่งไป เอ้า เนี่ยมีคุณพ่อคอยดูแลอยู่ครับที่ปางช้างครับ ก็ถามว่า
ได้ขอ เพื่อรับพับไป
ภาระหนักไหมก็หนักครับ แต่ว่า ก็แบ่งปันหน้าที่กันครับ นี่พระเอกครับพระเอกงานนี้ครับโกเป้ครับ เดี๋ยวสักพักเจอกันเร็วๆนี้ครับ พลายบุญมีครับ เสร็จจากนี้ก็ไปจัดแจงไป ทำความรู้จักกับพลายบุญมีแล้วก็ น่าจะมาเจอกันครับสามเสือครับ สามเสือพังงาครับ สามเสือโลกแตก <laughs> ก็พี่ชาย จริงเหรอ อืม สามเสือโลกแตกครับเจอกันเร็วๆนี้จังหวัดพังงาสโกพังงา มีพี่บ้าวกับพี่เล็ก เวนซีโกเป้ครับแล้วก็ ผมเจอกันครับเร็วๆนี้ครับ นกกันเหลาครับในแปลงไม้พลายบุญมี
นี่จะล้ำเยอะ
พลายกัปตันไอ้พลายประเสริฐ แล้วก็ ทางพังพัง แตงไทยใบเงินครับ แต่แต่แต่พุ่งมันใหญ่ถึงช้างแก้มเลยย้ายมองไม่มองมัน
มันมัน
แต่เรายาวคิดว่ามันมองนะ
เออเพื่อไปก่อนนะ
อย่าคิดว่ามันทองนะถ้าทองนั่นคือ
แต่โลโลโลทอง
แต่นู่นแน่นอน
มันไม่ไกลปล่อยพอพอออยะมันไม่ไปที่ไอ้นี่ว่าตัวนี้ผัด
เอ๊ะติดกันเลย
ตัวนี้ผัดเองที่ไอ้
กูนี่ ไอ้นี่ผ่าผ่าเปิดติดแต่เราเอ๊ะเอ๊ะเรียกว่าเออ
จริงเหรอ
โอ้โรอะไรเงี้ย
นั่นก็เตือนวันนี้ซึ่งไปอยู่หลังซึ่งกันอยู่
พอติดเกยยังมาติดได้เช้านะพอติดกัว
ซึ่งลำติดแต่วันนี้ที่ก้อนเยอะได้เลยนี่แต่ตีมันว่าแค่ประจำ
แต่มันไม่ใช่โยกหัวกัน
ผ่าไงเลยว่างี้นะวันนะ
เออนั่นน่ะพอปากเก๊ไปแต่มันมันไม่ค่อยอะต้องฝ่ายนี่ตาม
เหมือนช้างกวมเลยนะ กวมช้างกวมเพราะมันนี่ตัวนี้ อืม
ซึ่งว่าป่าเยอะตุกแค่ตุกได้ใหญ่ต้องป่าตาม
เกิดพร้อมมันออกมาเว้ย เกิด เออคุณแล่เตรียมแปะแปะอยู่ในจางนี่
เราได้ทำมันนี้
ล้อมไหม
เราไม่ เที่ยวเทมาจริงนะ
แต่นี่นมแข้งมาแล้วแล้วดิวันนี้
หายเลย
อืม นมแข้งมาแล้วแล้ว
แต่ว่าน้ำนมมันอย่างโอ้เลยนะเด้อ
น้ำนมเอา
ครับน้ำนมโอ้เอง
น้ำนมเลยนี่
เดินไปปักจากข้างล่างนั่นนะ
ไม่ใช่น้ำนมนะมันแข็งแข็งมา เป็นก้อนแข็งแข็งนะน้ำนมมึง
ไม่รู้ อาจจะทอง
ไม่รู้จางนี่ผมเปละเปละนี่ผมว่ามาแล้ววันนี้ถึง
นั่นเลยก็เจ้าจี้แต่เลยรับปลาเปลี่ยนเลย
ฮะ
ว่าเลยก็เจ้าจี้ว่าปลาเปลี่ยน
เออก็เจ้าตีนะ
แต่ต้องเกี่ยวข้างนะโบมาน่าจะมั่นนะ ต้องเกี่ยวข้างนะแบบเนี้ย
นี่นมมาเป็นบ้าวไม้คุณมาจับเตียแล้วก็ให้ไปนี่มาไม่แล้วนี่นมนี่ จับเตียมาใช่ไหม
เอาเข้าถึงมันปืนนี่
มันเริ่มเกี่ยวข้างแล้วนะ
เที่ยวข้ามาเป็นก้อนว่าคุณมาเป็นก้อนนะคิดมา คุณคุณจับลึกเลยคุณจับลึกเลย
เออเดี๋ยวไปใส่ขึ้นมา
มันขึ้นยากทางรถ
เออ แต่ว่าช้างมัน สิบกว่าเดือนแล้วมันมันมันจะมากกว่านี้ไหมแต่ช้างแก่นะ
รอดรูปเออมันรอดรูปนะไม่เจ้าที่ใคร
เดี๋ยวก็จะตีกันสามเดือนมามาสามเดือนสุดท้ายแล้วนะ
เออใช่
อย่าไปนั่นมันตา
มาเดี๋ยวมันออกมาเองนะ
เอออ๋อเป็นเป็นเป็นก่อนรอมันได้ที่ให้รอไหมนั่นเก่งเลยด้วย เหมือนพวกลูกกวมไอ้กวมเหมือนกวมเลยนะฮะ
ได้เลยลูกกูช่วยร้อยมันเดี๋ยวนะ
เออห้ามไว้กวม ว่ามันเองเหมือนกวมนะ
อืมมัน
ไอ้ได้พอวะ
ไม่เนี่ยลองไปเขาได้ว่าถึง
ได้ทั้งพี่
ไม่ลง
ถึงว่าบนนู้น
ข้างบนข้างบนนู้น
ของเรา
แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วไปลงบนนู้นกี่กี่กี่วันแล้วไอ้กี่รถแล้วบนนู้น
ไม่ดี
มาแล้วเมื่อวานลงไว้ไหนอะ
ไปได้ครึ่งกระบะนะ ลงนี่ครึ่งนึงเดี๋ยวนู้นครึ่งกระบะ
ข้างบนนี่ลงขึ้นไหม
ลงแล้ว
ก็ช้างช้างผูกข้างล่างนี่เป็นหลักกับข้างบนนู้นใช่ไหมก็ลงได้แล้วขึ้นบนเลยไป ไอ้นู้นลูกช้างด้วยอ่ะ
ซึ่งว่ากันต้องแห้งหนึ่งนะ
ครับนี่ลูกฉันขอแล้ว
เออลูกช้าง
ว่าแห้งแห้งต้องแห้งแล้วนะ
อ๋อข้างบนนู้นลงเยอะกว่าเพราะว่ามันหกเชือกอะสามแม่ ไป ขึ้นรถเลยมา รถเลยใช่ไหม ลงเลยไป
เรา
รถเพื่อมันอยู่แค่คลองใช่นักไม่นัก
อันนี้เบา ไม่รู้เบาอย่างเราได้
เด็กๆควานช้าง ที่หลงเหลืออยู่ก็คือของแท้ครับ เข้าไป เออร้อยเอา อิ่มแรงนี่แต่ละตัว ทองอีแตกแล้ว <coughs> เออ ทุบห่วงปุ้งปังปุ้งปัง บรรยากาศยามเช้าของปางช้างกมลาครับ เวิ้งทะเลที่แสนสวยงามนะครับ กับเทือกเขาที่ เขียวขจีอุดมสมบูรณ์นะครับ เมืองของกมลา ก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ว่า ก็ต้อง อดทนครับช่วงนี้ครับให้ฝ่าฟันผ่านมันไปได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาต ขึ้นข้างบนครับ รู้ว่ารถย่ามานี่แป้วแป้วครับแต่ละคนแต่ละเชือกครับ ลงอันเลยไหมวะ ลงอันเลย หรือว่าลงใต้นี่ลงลงกระจายเลยวะแม่นเยอะ
เออนะ
วันนี้ก็ มีฝนตกพรำๆมาแล้วครับ เรียกความชุ่มชื้นให้น้ำ หญ้าให้น้ำต้นไม้ครับ ฝนมาแล้วครับ วิว เรียกไอ้ไรเว้ย
ตอนนี้เลย ครับ
เอ๊ะอาจารย์
ใจใจ
ผมมากันผมมากันแบบนั้นเลย
ลองใจใจมัน
แต่ใจเลย หนักตังว่าบนนอกกัน นั่นมันนั่นได้เลยนั่นมันนั่นได้เลยผมมา
ฮะ
วันนั้นป้าเลยวันนั้น
เนี่ยมาพ่อพ่อบอกทำไมก็ลืมลืมแต่เนี่ยไปเลย
ไม่ได้ตรงนี้เดียวคนตกมันนั้น
โอ้น้ำลงน้ำนะ
นี่ว่านี่ว่าหลามอยู่มาเนี่ยยุ่มตามยุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มไปนั่นนั่นบนนั้นได้เลยนะวางบนนั้นเลยข้างบนนั้น
อะไรนะ
เออบนนั้นได้เลย
โอเค
วันนึงถึงกับวางเป็นจุดเป็นจุดว่านะ เมื่อกี้ใครเสียงดังเหรอ ใครเสียงดัง เดี๋ยวแหละเออ ใครเสียงดังเอ่ย อ้วนตับเลย อ้วนตับเลยกลมหมดเลย กลมหมดเลย อืมเดี๋ยวลูก โอ้กล้วยไอ้ยอ เอา ชบาแก้ว แก้วลูก เออแก้ว นี่แก้วอยู่ไหนเว้ย แก้ว แกอยู่ไหนเว้ย โอเคครับบรรยากาศยามเช้าของปางช้างกมลาครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมเรียนมาว่าช้างที่อยู่กับป่าแล้วก็ช้างที่ว่าอยู่กับปางกับปางครับ การเลี้ยงแตกต่างกันครับเนี่ยครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ เพราะว่าช้างอยู่ใน อยู่ในปางช้าง มันจะ ปางช้างก็ต้องอยู่ในเมืองครับอยู่ไกลลูกค้าครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี่ย พื้นที่ในการ ผูกหลำมันก็ไม่มีครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง เมื่อกับโดนจำกัดพื้นที่ไปในตัวครับ พอจำกัดพื้นที่ไปในตัวแล้วเนี่ย ก็เนี่ยต้องผูกต้องห้าหญ้าต้องต้องตัดหญ้าให้กินแบบนี้ครับคือการเลี้ยงที่แตกต่างกับช้าง ที่อยู่กับป่ากับธรรมชาติที่ว่าพวกผมที่ผมเอาไปหลากไม้ครับ ครับบรรยากาศแล้วก็ ความง่ายยากมันแตกต่างกันครับ นะครับ อันนี้เราต้อง ตัดหญ้า มาให้กิน มาโยนให้กินแต่ว่าช้างที่เราลากไม้ ไปผูกแล้วก็หากินเองครับ โอเคครับนี่คือความแตกต่างครับสาเหตุที่ว่าผมไลฟ์สดให้ดู ต้องการที่จะเห็นความแตกต่างระหว่างช้าง หลากไม้ ช้างอยู่กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ช้างที่ว่าอยู่กับปางครับที่ว่า รอบบริการนักท่องเที่ยวครับโอเคครับสวัสดีครับ